บทที่ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมการใช้งาน AutoCAD สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดหนึ่ง การติดตั้งโปรแกรม AutoCAD สองพันสิบเจ็ด เมื่อใส่แผ่น ดี วี ดี-ROM เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว โปรแกรมติดตั้งจะออกมาทำงานโดยอัตโนมัติ หากโปรแกรมติดตั้งไม่ออกมาทำงานอัตโนมัติ เราสามารถเรียกหน้าต่างไฟล์ Explorer ออกมา แล้วคลิกขวาบนแผ่น ดี วี ดี ของ AutoCAD เลือกคำสั่ง Open Autoplay แล้วคลิกบน Run File Setup dot exe เพื่อเรียกโปรแกรมติดตั้งออกมาทำงาน หรือถ้าหากเราได้คัดลอกไฟล์ต่างๆของ AutoCAD ในการติดตั้งลงสู่ฮาร์ดดิสก์ เราสามารถดับเบิลคลิกบนโฟลเดอร์ที่บรรจุโปรแกรม AutoCAD แล้ว Run File Setup dot exe เพื่อติดตั้งโปรแกรม AutoCAD ได้เช่นเดียวกัน เมื่อปรากฏหน้าจอสำหรับการตั้งค่าเริ่มการติดตั้งโปรแกรม คลิกปุ่ม Install เมื่อปรากฏหน้าจอ Install License Agreement ให้เลือก Country Origin Thailand คลิกบนปุ่ม Radio I Accept แล้วคลิกบนปุ่ม Next ตรวจสอบการตั้งค่าของ AutoCAD สองพันสิบเจ็ด โดยคลิกบนปุ่ม Autodesk AutoCAD สองพันสิบเจ็ด ให้แน่ใจว่าปรากฏเครื่องหมายถูกบน Checkbox Express Tool แล้วคลิกบนปุ่ม Autodesk AutoCAD สองพันสิบเจ็ด อีกครั้ง แล้วเริ่มทำการติดตั้งโปรแกรม โปรแกรมจะทำการติดตั้งโปรแกรมไว้ในโฟลเดอร์ Drive C Program Files Autodesk คลิกบนปุ่ม Install เพื่อคัดลอกไฟล์ต่างๆ ลงสู่ฮาร์ดดิสก์ ในขณะนี้โปรแกรมกำลังทำการคัดลอกไฟล์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรม AutoCAD สองพันสิบเจ็ด ลงสู่ฮาร์ดดิสก์ ในขณะนี้โปรแกรมได้ทำการคัดลอกไฟล์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรม AutoCAD สำเร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกบนปุ่ม Finish เสร็จสิ้นขั้นตอนในการติดตั้งโปรแกรม AutoCAD สองพันสิบเจ็ด เราจะเห็นไอคอน AutoCAD สองพันสิบเจ็ด ปรากฏบนพื้นที่เดสก์ท็อปของระบบปฏิบัติการ Windows หนึ่งจุดสอง การสร้างเทมเพลตเพื่อเก็บค่าเริ่มต้น ในการเริ่มต้นเขียนแบบแปลน ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนแบบแปลนประเภทใด จะมีการกำหนดค่าเริ่มต้นที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นแบบแปลนในงานเขียนแบบประเภทเดียวกัน ค่าเริ่มต้นต่างๆ ก็จะเหมือนๆกันทั้งหมด ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะสร้างเทมเพลตไฟล์เก็บไว้ เพื่อความสะดวกในการเริ่มต้น โดยที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปปรับค่าเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่เราเริ่มแบบแปลนใหม่ โดยในเทมเพลตไฟล์ก็จะมีค่าเริ่มต้นเช่น Layer รูปแบบเส้น รูปแบบตัวอักษร สไตล์เส้นบอกขนาด และอื่นๆ เริ่มสร้างเทมเพลตไฟล์ใหม่ โดยก่อนอื่น เลือกเทมเพลตไฟล์ที่เราได้สร้างขึ้นในหัวข้อที่แล้ว นั่นคือ mytemplate dot dwt คลิกบนไฟล์ mytemplate dot D W T คลิกบนแถบรายการควบคุมเลเยอร์ เราจะเห็นว่าบนแถบรายการควบคุมเลเยอร์ ไม่มีเลเยอร์ปรากฏอยู่ มีเพียงเลเยอร์ศูนย์ที่โปรแกรมกำหนดมาให้เพียงเลเยอร์เดียวเท่านั้น ดังนั้นในที่นี้เราจะสร้างเลเยอร์สำหรับงานเขียนแบบทั่วไป โดยเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังหน้าต่าง Property สร้างเลเยอร์ใหม่ โดยคลิกที่ปุ่ม New Layer ตั้งชื่อเลเยอร์ชื่อ Profile ใช้รหัสสีตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้ เราสามารถกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกลากหน้าต่างเลเยอร์เพื่อขยายให้มีความกว้างมากขึ้น คลิกขวาบนคอลัมน์เลเยอร์ เลือกคำสั่ง Maximize All Column แล้วใช้ Line Type Continuous ตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้ กำหนดความหนาเส้น Line Weight เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร คลิกบนปุ่มโอเค สร้างเลเยอร์ใหม่ โดยคลิกบนเลเยอร์ศูนย์เพื่อกำหนดเป็นเลเยอร์ใช้งาน แล้วคลิกบนปุ่ม New Layer สร้างเลเยอร์เป็นเลเยอร์ Dim สำหรับเก็บเส้นบอกขนาด กำหนดรหัสสี สีแดงรหัสสีหมายเลขหนึ่ง คลิกบนปุ่มโอเค ใช้ Line Type Continuous ตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้ กำหนด Line Weight เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด มิลลิเมตร คลิกบนปุ่มโอเค แล้วสร้างเลเยอร์ใหม่ โดยคลิกบนเลเยอร์ศูนย์เพื่อกำหนดเป็นเลเยอร์ใช้งาน คลิกบนปุ่ม New Layer ตั้งชื่อเลเยอร์ใหม่ชื่อ Center คลิกบนตลับสี แล้วเลือกสีน้ำเงินหมายเลขห้า คลิกบนปุ่มโอเค คลิกบนปุ่ม Continuous Line Type แล้วคลิกบนปุ่ม Load ค้นหาเส้นประ Center เราจะใช้เส้นประ Center โดยไม่มีตัวเลขสองหรือ เอ็กซ์ สอง ตามหลัง คลิกบนปุ่มโอเค แล้วคลิกบนเส้นประ Center คลิกบนปุ่มโอเค กำหนด Line Weight เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิเมตร แล้วคลิกบนปุ่มโอเค สร้างเลเยอร์ใหม่ โดยใช้เลเยอร์ Center เป็นเลเยอร์ใช้งาน แล้วคลิกบนปุ่ม New Layer ตั้งชื่อเลเยอร์ใหม่เป็น Hidden กำหนดรหัสสี โดยคลิกบนตลับสีแล้วเลือกสีเขียวหมายเลขสาม คลิกบนปุ่มโอเค เปลี่ยน Line Type จาก Center ให้เป็น Hidden โดยคลิกปุ่ม Load แล้วค้นหา Line Type Hidden ซึ่ง Hidden นั้นจะต้องไม่มีสองหรือ เอ็กซ์ สอง ตามหลัง คลิกบนปุ่มโอเค แล้วคลิกบน Line Type Hidden แล้วคลิกโอเค ใช้ความหนาเส้น ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิเมตร ตามที่กำหนดมาจากเส้นประ center คลิกบนปุ่ม New Layer สร้างเลเยอร์ใหม่ ตั้งชื่อเลเยอร์ ชื่อ Phantom แล้วกำหนดรหัสสีโดยคลิกบนตลับสี เลือกสีหมายเลขสี่ Cyan คลิกบนปุ่มโอเค เปลี่ยน Line Type จาก Hidden ให้เป็น Phantom แล้วคลิกบนปุ่ม Load ค้นหา Line Type Phantom โดยเลือก Phantom ไม่มี สอง และ เอ็กซ์ สอง คลิกบนปุ่มโอเค คลิกบน Line Type Phantom คลิกปุ่มโอเค ใช้ความหนาเส้น ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิเมตร เช่นเดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องกำหนดเลเยอร์ใช้งาน เราจะใช้เลเยอร์ศูนย์เป็นเลเยอร์ใช้งานเช่นเดิม แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ออกจากหน้าต่าง Layer Property Manager ตรวจสอบรายการเลเยอร์ว่ามีเลเยอร์ที่เราได้สร้างขึ้นถูกต้องหรือไม่ ในที่นี้เราได้สร้างเลเยอร์อย่างถูกต้อง ต่อไปเริ่มสร้างสไตล์ตัวอักษรแบบ Annotative ที่สามารถที่จะปรับขนาดไปตามสเกลของ Viewport บน Layout Paper Space โดยอัตโนมัติ โดยก่อนอื่น คลิกบนแถบ Annotate คลิกบนปุ่ม Text Style เมื่อปรากฏ Dialog Text Style สร้างสไลด์ใหม่ โดยคลิกบนปุ่ม New ตั้งชื่อสไลด์ ที เอส สารบัญ พี เอส เค คลิกบนปุ่มโอเค ค้นหาฟอนต์ ที เอส สารบัญ พี เอส เค โดยฟอนต์นี้เราจะต้องดาวน์โหลดมาใช้งาน เนื่องจากเป็นฟอนต์มาตรฐานภาษาไทยแห่งชาติ เราสามารถ search ใน Google โดยมี keyword คือ ฟอนต์มาตรฐานภาษาไทยแห่งชาติ เมื่อดาวน์โหลดฟอนต์มาแล้ว คัดลอกเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ ฟอนต์ของระบบปฏิบัติการ Windows เราก็จะสามารถเลือกใช้ฟอนต์ ที เอส สารบัญ พี เอส เค ใน AutoCAD ได้ ให้แน่ใจว่าปรากฏเครื่องหมายถูกบน checkbox Annotative สังเกตว่าปรากฏสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนำหน้า นอกนั้นใช้ค่าที่โปรแกรมกำหนดมาให้ทั้งหมด ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงค่าใดๆ แล้วคลิกบนปุ่ม Apply คลิกบนปุ่ม Close สังเกตว่าสไตล์ตัวอักษรที่เราได้สร้างขึ้น จะปรากฏเป็นสไตล์ตัวอักษรใช้งาน ต่อไปเริ่มสร้างสไตล์สำหรับเส้นบอกขนาด โดยก่อนอื่นคลิกแถบ Home แล้วเปลี่ยนเลเยอร์ใช้งานเป็นเลเยอร์ Dim สร้างสไตล์เส้นบอกขนาดโดยคลิกบนแถบ Annotate คลิกที่ปุ่ม Dimension Style เมื่อปรากฏ Dialog Dimension Style Manager คลิกบนปุ่ม New เพื่อสร้างสไตล์ใหม่ ให้แน่ใจว่า Start with ปรากฏเป็น ไอ แอล เอส ขีดยี่สิบห้า แล้วคลิกให้ปรากฏเครื่องหมายถูกบน Checkbox Annotative เนื่องจากเราต้องการสร้างสไตล์เส้นบอกขนาดแบบ Annotative ที่สามารถปรับสเกลได้อัตโนมัติ ตั้งชื่อสไตล์เป็น Mechanical แล้วคลิกบนปุ่ม Continue เราจะเห็นว่าแถบคำสั่ง Line เป็นแถบคำสั่งใช้งาน เลือกสี by Layer โดยใช้สีที่กำหนดตาม Layer Line Type ใช้ Line Type ที่กำหนด by Layer Line Weight ใช้ by Layer ตามที่กำหนดไว้ใน Layer แล้วกำหนด Base Line Style Spacing เท่ากับ แปด กำหนด Extension Line Color เป็น by Layer โดยใช้สีตามที่กำหนดไว้ใน Layer กำหนด Line Type Extension Line ที่ หนึ่ง ส่วนต่อที่ หนึ่ง เป็น by Layer กำหนด Line Type Extension Line ที่ สอง ส่วนต่อที่ สอง เป็น by Layer เช่นเดียวกัน กำหนดความหนาเส้น Line Weight โดยเลือก by Layer โดยกำหนดใน Layer นอกนั้นใช้ค่าที่โปรแกรมกำหนดมาให้ทั้งหมด แล้วคลิกบนแถบคำสั่ง Symbol and Arrow ให้แน่ใจว่าขนาดของลูกศรเท่ากับ สองจุดห้า มิลลิเมตร เพื่อให้เราแน่ใจว่าเราได้เรียกเทมเพลตไฟล์ mytemplate ดอท ดี ดับเบิลยู ที ซึ่งสร้างจาก a cas hiso ดอท ดี ดับเบิลยู ที ในระบบ Metric แต่ถ้าเราเลือกผิดจะปรากฏค่าเป็นจุดหนึ่งแปด ซึ่งเป็นระบบนิ้ว ไม่สามารถใช้งานได้ เราจะต้องย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง นอกนั้นใช้ค่าโปรแกรมที่กำหนดมาให้ทั้งหมด แล้วคลิกบนแถบคำสั่ง Text เลือก Text Style ที เอช สารบัญ พี เอส เค กำหนดสีของตัวเลขบอกขนาด Magenta ใช้ค่าความสูง สองจุดห้า ตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้ แล้วเลือก Center ในแถบรายการ Vertical เลือกปุ่ม Radio Horizontal เพื่อปรับให้เลขบอกขนาดอยู่ในแนวนอนทั้งหมด แล้วคลิกบนแถบคำสั่ง Fit เลือกปุ่ม Radio Arrow ในกรณีที่พื้นที่ไม่เพียงพอ ให้บีบหัวลูกศรออกไปอยู่ด้านนอกของพื้นที่ ที่ไม่สามารถที่จะวางเลขบอกขนาดได้ แล้วคลิกให้เครื่องหมายถูกบน checkbox Annotative คลิกให้ปรากฏเครื่องหมายถูกบน checkbox Place Text Manually เพื่อให้เราสามารถที่จะวางตัวเลขบอกขนาดได้อย่างอิสระ นอกนั้นใช้ค่าโปรแกรมที่กำหนดมาให้ทั้งหมด แล้วคลิกบนแถบคำสั่ง Primary Unit กำหนดทศนิยม สอง ตำแหน่งในแถบรายการ Precision ให้แน่ใจว่า Period ถูกเลือกในแถบรายการ Decimal Separator ให้แน่ใจว่าปรากฏเครื่องหมายถูกบน checkbox Trailing ซึ่งจะระงับเลขศูนย์พ่วงท้าย นอกนั้นใช้ค่าโปรแกรมที่กำหนดมาให้ทั้งหมด คลิกปุ่มโอเค เมื่อสร้างสไตล์เส้นบอกขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกบนปุ่มโค้ด เราจะเห็นว่าสไตล์เส้นบอกขนาด Mechanical ที่เราสร้างขึ้น เป็นสไตล์เส้นบอกขนาดใช้งาน คลิกบนแถบ Home แล้วเลือกเลเยอร์ศูนย์กลับไปเป็นเลเยอร์ใช้งานเช่นเดิม แล้วบันทึกค่าที่เราได้ปรับแต่งหรือเพิ่มเติม สไตล์ตัวอักษร สไตล์เส้นบอกขนาด ทั้งหมดรวมทั้งเลเยอร์เข้าไปไว้ใน mytemplate dot D W T โดยใช้คำสั่ง save as แล้วเลือก drawing template เมื่อปรากฏ dialog Save Drawing As คลิกบนไฟล์ mytemplate dot D W T เราจะเขียนทับเข้าไปบนไฟล์เดิม แล้วคลิกบนปุ่ม Save คลิกบนปุ่ม Yes แล้วคลิกบนปุ่มโอเค ขณะนี้ไฟล์ mytemplate ได้ถูกเพิ่มเติมข้อมูลที่เราได้สร้างขึ้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะทำการกำหนดให้โปรแกรมโหลดเทมเพลตไฟล์โดยอัตโนมัติทุกครั้งที่เข้าสู่ AutoCAD โดยคลิกขวาบนบรรทัด Command คำสั่ง Option คลิกบนแถบคำสั่งไฟล์ แล้วคลิกบนเครื่องหมายบวกของ Template Setting คลิกบนเครื่องหมายบวกของ Default Template File Name for Q New แล้วคลิกบนปุ่ม Browse คลิกบนปุ่ม Browse อีกครั้ง เลือกไฟล์ mytemplate dot D W T ที่เราได้สร้างขึ้น แล้วคลิกบนปุ่ม Open เราจะเห็นว่าไฟล์ mytemplate ถูกกำหนดให้กับ for template file name for Q new แล้วคลิกบนปุ่ม Apply คลิกบนปุ่ม OK แล้วปิดไฟล์ mytemplate dot D W T แล้วออกจาก AutoCAD แล้วกลับเข้าสู่ AutoCAD ใหม่อีกครั้ง เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อเข้าสู่ AutoCAD จะต้องผ่านหน้าจอ Get Started ดังนั้นเราจึงต้องเรียก MyTemplate ด้วยตนเอง คลิกบน My Template หรือคลิกบนปุ่ม Start Drawing โปรแกรมจะทำการโหลดค่าจาก My Template File ทดลองคลิกบนแถบรายการ Layer จะเห็นว่า My Template นั้นถูกโหลดเข้ามาใช้งานสามารถตรวจสอบได้ โดยตรวจสอบสไตล์ตัวอักษร สไตล์เส้นบอกขนาดที่เราได้สร้างไว้ หากเราไม่ต้องการให้ปรากฏหน้าต่าง Get Started ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ให้พิมพ์ Startup แล้วกดปุ่ม Enter กำหนดค่าแล้วกดปุ่ม Enter แล้วคลิกบนปุ่ม Close คลิกบนปุ่ม No แล้วกลับสู่ AutoCAD อีกครั้ง โปรแกรมก็จะนำเราเข้าสู่ AutoCAD พร้อมทั้งโหลดเทมเพลตไฟล์ที่เราได้สร้างขึ้น เข้ามาใช้งานโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องผ่านหน้าต่าง Get Started เช่นเดิม แต่ถ้าหากต้องการเรียกหน้าต่าง Get Started ออกมา เราก็สามารถที่จะตั้งค่า Startup แล้วกำหนดค่า สาม ไว้เช่นเดิม นั่นก็เป็นวิธีการสร้างเทมเพลตเพื่อเก็บค่าเริ่มต้น หนึ่งจุดสาม หลักการเขียนแบบแปลน สอง มิติใน AutoCAD สองพันสิบเจ็ด เมื่อเราเข้าสู่ AutoCAD สองพันสิบเจ็ด หากเรายังไม่ทำการปรับแต่งสภาพแวดล้อมของ AutoCAD ตามวิธีในบทที่ หนึ่ง จอภาพของ AutoCAD จะปรากฏ Get Started ซึ่งเป็นจอภาพแรก ซึ่งเมื่อเราต้องการเริ่มแบบแปลนใหม่ เราสามารถเลือกเทมเพลตไฟล์จากแถบรายการเทมเพลต ซึ่งเทมเพลตไฟล์ที่ต้องใช้ก็คือ เอ แคด ไอ เอส โอ ดอท ดี ดับเบิลยู ที ซึ่งเป็นระบบแมทริก แต่ถ้าเราได้ทำการปรับสภาพแวดล้อม AutoCAD มาเรียบร้อยแล้ว โดยใช้ไฟล์เริ่มต้นคือ เอ แคด ไอ เอส โอ ดอท ดี ดับเบิลยู ที เราก็สามารถเลือก My Template File ซึ่งเกิดจากไฟล์คือ เอ แคด ไอ เอส โอ ดอท ดี ดับเบิลยู ที ซึ่งในไฟล์ my template dot d w t นั้น มีการสร้างเลเยอร์ สร้าง Text Style สร้างสไตล์เส้นบอกขนาด ซึ่งเหมาะสมกับการเริ่มต้นในการเขียนแบบมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราจึงควรเลือกเทมเพลตไฟล์ที่เราได้สร้างขึ้น เพื่อที่จะไม่ต้องเริ่มกำหนดค่าเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เมื่อเราเข้าสู่ AutoCAD ด้วยการเริ่มต้นเปิดไฟล์ออกมาใช้งาน เราจะเห็นว่าพื้นที่วาดภาพแรกที่เราเข้าสู่ AutoCAD นั้น เป็นพื้นที่วาดภาพ Model Space สังเกตว่าจะปรากฏ ยู ซี เอส Icon ซึ่งเป็นรูปแกน เอ็กซ์ วาย อยู่ทางด้านมุมซ้ายล่างของพื้นที่วาดภาพ แกน เอ็กซ์ วาย นี้บอกให้เราทราบว่าเรากำลังอยู่บนพื้นที่ Model Space ซึ่งใช้สำหรับเขียนชิ้นงาน เขียนเส้นบอกขนาด เขียนตัวอักษรและสัญลักษณ์ต่างๆ เมื่อเราเขียนชิ้นงานบนพื้นที่ Model Space เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าสู่พื้นที่ Layout Paper Space ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับการจัดหน้ากระดาษ โดยปกติแล้วเมื่อเราเข้าสู่ AutoCAD ก็จะมีการสร้าง Layout ขึ้นมา คือ Layout หนึ่ง และ สอง ให้เราโดยอัตโนมัติ เราสามารถจะเปลี่ยนชื่อ Layout ให้เป็นชื่อ Layout ที่เราต้องการได้ เมื่อเราเข้าสู่โหมด Layout จะสังเกตเห็นว่า ยู ซี เอส Icon นั้นเปลี่ยนเป็นรูปสามเหลี่ยม และมีตัวอักษร เอ็กซ์ วาย กำกับ ซึ่งพื้นที่นี้บอกให้เราทราบว่าพื้นที่ทั้งหมดเป็นพื้นที่ Paper Space ซึ่งใช้ในการจัดหน้ากระดาษสร้าง report เพื่อกำหนดสเกล บนพื้นที่ Paper Space นั้นก็จะมีการสร้างเส้นกรอบ Report ซึ่งเส้นกรอบ Report นั้นปกติจะถูกซ่อนโดยเลเยอร์เป็นตัวซ่อน เราสามารถที่จะละลายเลเยอร์โดยคลิกบนปุ่ม Place All Tool in All Viewport เราก็จะเห็นเส้นกรอบ Viewport ซึ่งอาจจะซ้อนทับกับตารางรายการแบบ เราสามารถเลือกเส้นกรอบ Report ซึ่งภายในเส้นกรอบ Report นี้เป็นพื้นที่ที่เราเจาะทะลุเข้าสู่โหมดพื้นที่ Model Space ทดลองดับเบิลคลิกเข้าไปในขอบเขตของ Viewport เราจะเห็น Usage Icon นั้นเปลี่ยนเป็นรูปแกน X และ Y ซึ่งเหมือนกับพื้นที่ Model Space ที่จะถูกเจาะผ่านพื้นที่ Layout Paper Space ซึ่งเราเรียกพื้นที่นี้ว่า Floating Model Space ซึ่งพื้นที่ Floating Model Space นี้เองเป็นพื้นที่ที่เราสามารถกำหนดสเกลหรือมาตราส่วนต่างๆ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมาตราส่วนจาก หนึ่งต่อห้าสิบ เป็น หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า จาก หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า เป็น หนึ่งต่อหนึ่งร้อย หรือเลือกมาตราส่วนที่เราต้องการ สังเกตว่าสัญลักษณ์ต่างๆ ก็จะปรับตัวให้ถูกต้องตามสเกลโดยอัตโนมัติ หากเราย้อนกลับไปคลิกบนแถบโมเดล เราก็จะเห็นชิ้นงานเดียวกันนี้ปรากฏในพื้นที่ Model Space ด้วยเช่นกัน หากเราคลิกบน Layout เราก็จะเห็นชิ้นงานเดียวกันนี้ปรากฏ Layout ผ่านเส้นกรอบ Viewport ในขณะนี้เราจะสังเกตเห็นว่า Cursor Crosshair ไม่สามารถเลื่อนเคอร์เซอร์ออกจากเส้นกรอบ Viewport ซึ่งปรากฏเป็นเส้นสีดำหนาทึบ เนื่องจากเรากำลังอยู่บน Floating Model Space หรือพูดง่ายๆว่าเป็นพื้นที่ Model Space ลอยอยู่บนพื้นที่ Layout Paper Space นั่นเอง หากเราใช้คำสั่งซูมหรือคำสั่ง Pan หรือคลิกแล้วลากเมาส์ปุ่มกลางเพื่อแพลนภาพ เราจะสามารถทำได้เฉพาะใน Viewport เราสามารถที่จะขยายภาพใน Viewport แต่เมื่อเราขยายภาพแล้วจะเห็นว่าสเกลของ Viewport นั้นจะเปลี่ยนแปลง เราจะต้องเลือกสเกลใหม่ให้ถูกต้อง นอกจากเราจะทำการล็อก Viewport หากเราย่อขยายกระดาษทั้งแผ่น ก็จะเปลี่ยนแปลงตามการขยายหรือย่อภาพไปด้วย หากเราดับเบิลคลิกนอกกรอบ Viewport แล้วขยายภาพ เราจะเห็นว่าเรากำลังอยู่บนพื้นที่ Paper Space ซึ่งมีผลกับกระดาษทั้งแผ่น เราสามารถเลื่อนเคอร์เซอร์ไปมาได้อย่างอิสระ แต่ถ้าหากเราดับเบิลคลิกเข้าไปใน Viewport อีกครั้ง เราก็สามารถเลื่อนเคอร์เซอร์ได้ภายในขอบเขตของ Viewport ซึ่งอยู่ในพื้นที่ Floating Model Space เท่านั้น ดับเบิลคลิกนอกกรอบ Viewport ทดลองเปลี่ยนไปดูอีก Layout หนึ่ง ในแบบแปลนเดียวกันนี้ เราสามารถที่จะสร้าง Layout หลายๆ Layout โดยสามารถที่จะแสดงหลายสเกลหลาย Viewport โดยขณะนี้เรากำลังอยู่ในพื้นที่ Paper Space และมีการเจาะช่อง Viewport ได้ สาม Viewport โดย Viewport แรกนั้นมีมาตราส่วน หนึ่งต่อห้าสิบ ทดลองดับเบิลคลิกเข้าไปใน Viewport เราสามารถที่จะเปลี่ยนสเกลในทุกๆ Viewport ตามที่ต้องการ แล้วกำหนดมาตราส่วนที่แตกต่างกันได้ ทดลองเปลี่ยนสเกลใน Viewport มุมขวาด้านบน ให้เป็น หนึ่งต่อยี่สิบ เราก็สามารถจะเปลี่ยนสเกล หนึ่งต่อยี่สิบ สังเกตว่าสัญลักษณ์ Annotation Scale นั้น จะปรับตัวให้มีขนาดที่ถูกต้องตาม Viewport อื่นๆ โดยอัตโนมัติในทุกๆ Viewport หากเราที่ต้องการแก้ไขเปลี่ยนแปลงวัตถุใน Viewport เราก็จะสามารถแก้ไขโดยดับเบิลคลิกเข้าไปใน Viewport และแก้ไขวัตถุต่างๆได้ ซึ่งก็เหมือนกับการแก้ไขวัตถุใน Model Space นั่นเอง ในการเขียนแบบด้วย AutoCAD เราจะต้องกำหนดขนาดจริง หากชิ้นงานมีหน่วยเป็นเมตร เราก็กำหนดให้หนึ่งหน่วยบนพื้นที่วาดภาพบน Model Space นั้น เท่ากับระยะหนึ่งหน่วยของ AutoCAD ซึ่งหนึ่งหน่วยใน AutoCAD ก็จะเท่ากับระยะหนึ่งเมตร หากเราเขียนแบบเครื่องกล เราก็กำหนดให้หนึ่งหน่วยบนพื้นที่วาดภาพ เท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรได้ นั่นก็เป็นหลักการเขียนแบบแปลนสองมิติใน AutoCAD สองพันสิบเจ็ด